กะหน้ากะหน้าเกินโยกแล้วก็อะไรกัน
เป่าปีโปถ้าเอ็มมึงฟัง
เป่าปีโป้ให้เอ็มมึงฟัง
ตีกองนางอ่ะเอ็มมึงฟอน
ตีกลองหนังให้เอ็มมึงฟ้อน
ตัดไม่ก่อนตีหัวเอ็มมึง
ตอนอย่างอันยาแมงจาบ
ตัดแม่ก่อนตีหัวเอ็มมึง
แมงจับสาวเก็บมาจากร้านเลยแมงจาบอืดเก็บปะ
ไปเก็บ มันบินตกมา เก็บเก็บคือจับเก็บไว้
มันห่าวแล้วมันแข็งแรง
แมงจาบเลยนะรู้จักยา
อีกอีกอีกกุ้ยอีกกุ้ย
แมงจับกะนากนโยด
มันมีเพลงยะ
แมงจับกะนากะนากะนากนโยดเป่าปีโปดแต่เอ็มมึงฟัง ตีกองหนังอะเอ็มมึงฟอน
มาลองสิดิเอา
ก็ลองสิคือ
ลองตอนอะไรตอนไปจับแมงจาบหรือไง
เออจนมันบินบินบินให้กะนักกะนักแล้วก็วาเลยไปคือเด็กน้อยเลย ไปไปไปหาแมงจับกันแล้วก็มันก็บินตามมันกอกเปมันมันจะอยู่ตามกอกเปแล้วมันก็กินเบากองเปมัน
แต่ก่อนนะขอมาคำแปลดิ
เออกะนักกะนักแลนหัวกันไปก็จับกะนักนะ
กี่เลยนะนี่หาปอเนี่ยก่อไม้มันเอ๋บอธรรมชาติมันดีขึ้นแล้วบ่
อืม
เกือบฟันผม
อืมไม่ได้จะแล้วมันก็หมุนไปหมุนมา
อืม
เอามาสั่งเจ้าของไม่คิดว่าจะมันใสอย่างนั้นอืม
แมงจับ
เขาทำมันเป็นก่อนเขาขายดู
แมงจับ
กะนากะนากนโยดเป่าปีโปแต่เอ็มมึงฟัง ตีกองหนังเอ็มมึงฟอน ตัดไม่ก่อนตีหัวเอ็มมึง